แต่ว่าวันนี้มีอีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะครับ คุณปุ้ยและคุณผู้ชม
นั่นก็คือ
นั่นก็คือเรื่องของเกม เกมหนึ่งบน Android รู้ไหมว่าเป็นเกมแนวไหน คุณต้องเคยเล่นแน่นอน ผมฟันธง
เกมบน Android คุณกว้างไปหรือเปล่า คือเกมทุกวันนี้นักพัฒนาเกมเขาออกมาไม่เว้นแต่ละวันเลยนะ แล้วแต่ละวันเนี่ยเกมที่มันฮิตฮิตเนี่ยมันเรียกแทบจะเรียกได้ว่ามันฮิตกันเป็นวันๆเลยนะ เพราะเกมทุกวันนี้เยอะมาก
ใบให้นก
โอ้โห
นึกถึงอะไร
ไม่น่าจะพลาดแล้วแหละ ถ้าอย่างนั้นดิฉันเดาถูก
ว่า
Angry Bird
ถูกต้องน่าแล้วครับ <laughs> Angry Bird เดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับว่าผู้ที่ดูแลลิขสิทธิ์เกม Angry Bird ในประเทศไทยหรือว่าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ค่ะ อื ม
รวมทั้งผู้ที่เป็นสาวกแฟนพันธุ์แท้ของ Angry Bird ในบ้านเราเนี่ยเขามองเรื่องของเกม Angry Bird ตอนนี้เป็นไปแบบไหนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีตอนนี้มีการตลาดที่เขากำลังจัดอยู่ที่เมกะบางนาด้วยจะเป็นยังไงนะครับ
อืม
ไปชมรายงานที่ผมลงพื้นที่ไปดูก่อนเลยครับ ออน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  เหมือนไหมครับคุณผู้ชม เจ้าเนี่ย หลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับสำหรับเกม Angry Birds ที่อยู่บนระบบปฏิบัติการ Android หรือว่า iStore ตอนนี้ Angry Birds เขาเริ่มเปิดด่านใหม่ออกมาแล้ว แต่ว่าด่านเนี่ยมันยากจริง ๆ เลยนะครับในการเล่นยิงเจ้านกพิโรธเนี่ยให้ไปโดนไอ้เจ้าหมูตัวเนี้ยว่าแต่จะเป็นด่านอะไรนั้นไปชมกันเลยครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าเจ้านกเนี่ยมันมีความพิโรธในตัวมันเองนะครับ มันจะต้องยิงไอ้เจ้าก้อนหินเนี่ยให้ไปโดนไอ้เจ้าหมูที่ร้องออดออดออดอยู่นะครับ แต่ว่าด่านใหม่ที่ออกมาท้าทายให้คนที่เล่น Angry Bird เนี่ยได้ติดแบบหนึบๆเลยเนี่ยก็คือด่านแบบ Black Pig นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาเปิดให้ดาวน์โหลดฟรี เป็นเวลาประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ ไม่ว่าจะเป็น iOS และหรือไม่ก็ Play Store สามารถที่จะไปดาวน์โหลด แล้วเล่นมาแบบฟรี ๆ ได้นะครับ แล้วตอนนี้เป็นด่านหนึ่งที่ยากพอสมควรก็คือด่าน Dance Dipper เป็นด่านที่หลาย ๆ คนนั้นบอกว่า โอ้ย ยากเหลือเกินในการใช้ในการเล่นมันที่จะได้แต้มสกอร์เยอะ ๆ นะครับ เดี๋ยวไปฟังความคิดความเห็นจากผู้ที่เล่นเกม Angry Birds เป็นแบบแฟนพันธุ์แท้เลยดีกว่านะครับ ว่าเขาจะมีความคิดเห็นในเรื่องนี้อย่างไร แล้วผู้บริหารนั้นจะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับลิขสิทธิ์ของ Angry Birds ในประเทศไทยปัจจุบันนี้ไปชมกันเลยครับ หลายคนคงใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนระบบปฏิบัติการ Android กันบ้างนะครับ ในวันนี้ปัจจุบันนั้นมีเกมอยู่เยอะแยะมากมาย แต่ว่าเกมที่โด่งดังโดยมียอดดาวน์โหลดที่ทะลุ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านครั้งไปแล้วนะครับ นั่นคือเกมที่มีชื่อว่า Angry Birds หลายคนคงรู้จักกันดีนะครับ เพราะว่าเป็นเกมที่เจ้าตัวนกพิโรธเนี่ยจะต้องยิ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 งให้โดนไอ้เจ้าหมูเพื่อที่จะผ่านด่านนั้นๆไปได้นะครับ วันนี้ผมมีโอกาสพูดคุยกับผู้บริหารของผู้ที่เขานำเข้าลิขสิทธิ์ของเกม Angry Birds มาอยู่กับเราในตอนนี้นะครับ ไปคุยกับเขาเลยนะครับมิสเตอร์เนียสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็คุณฝ้ายผู้ เป็นผู้แปลภาษาหรือว่า translate นั่นเองนะครับหลังจากที่เกมนั้นโด่งดังแบบถล่มทลายเลยวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์อะไรอย่างเช่นตุ๊กตงตุ๊กตา
ค่ะ อือฮึ
Angry Bird เจ้าหมูเจ้านกอะไรเงี้ยออกมาเรามีตัวไหนที่ออกมาตอบโจทย์ให้กับเหล่าที่คลั่งไคล้คนเล่น Angry Birds บ้างครับ
อือฮึ
I'd say Thailand is number one.
อืมเมืองไทยนะคะก็เป็นประเทศอันดับแรกเลยนะคะโดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะที่สนใจแล้วก็
อืม
Angry Birds เนี่ยก็ได้รับการเอ่อตอบรับแล้วก็ดาวน์โหลดได้ได้มากที่สุด
อย่างนี้มีเสียงกระซิบจากผู้บริหารที่คนเขา create Angry Birds ไหมครับว่าด่านตอนนี้เนี่ยมันมีน้อยไปหรือเปล่า การที่จะให้ยอดคนใช้งานแอปพลิเคชันหรือว่าดาวน์โหลดเกม Angry Birds มากขึ้นเนี่ยเขาจะต้องสร้างด่านอะไรที่มีความท้าทายไปมากกว่านี้ไหมมีเสียงกระซิบมาไหม
อืม อ๋อ
Games and also to releasing new new Angry Birds games.
อือฮึ
But I can't share any detail because they keep it all secret.
โอเค
อืม
โอเค ก็มีเสียงกระซิบนะคะก็บอกว่าเอ่อ Rovio นะคะเอ่อบริษัทตัวแม่เนี่ยแน่นอนค่ะเขาก็จะพัฒนาเรื่อยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นด่านใหม่มีแน่นอนค่ะแต่ก็ยังต้องอุบอุบไว้ก่อนอย่างนี้ค่ะ
ครับ อุบไว้ก่อนอ๋ออย่างนี้หลังจากที่เราพูดคุยกับผู้บริหารหรือว่าผู้ที่นำเข้าลิขสิทธิ์เกม Angry Birds ในประเทศไทยเข้ามาแล้วนะครับวันนี้เราไปคุยกับคนที่เขาใช้เกม Angry Birds เล่นมาแบบว่าเป็นซีรีส์ซีรีส์กันเลยทีเดียววันนี้จะมีความคืบหน้ายังไงบ้างแล้วไปสัมภาษณ์ความรู้สึกกับเขากันหน่อยนะครับสวัสดีครับคุณดลกุลเนตรรัตนากุลครับโอ้โหนี่อดีตแฟนพันธุ์แท้ของเกม
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
Angry Birds ใช่หรือเปล่าเนี่ย
อ๋อครับ เคยไปร่วมรายการมาอ่า
เคยไปร่วมรายการใช่ไหมครับมองว่าอุตสาหกรรมของเกมในฐานะที่เราเป็นคนเล่นเกม Angry Birds ในทุกวันนี้นะครับความเปลี่ยนแปลงความท้าทายของเจ้าเกม Angry Birds วันนี้มันเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดไหนแล้ว
คืออย่างนี้ครับก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่า Angry Birds เป็นเกมที่เกิดบนแพลตฟอร์มของสมาร์ทโฟนเป็นหลักจนตอนนี้มันขยายไปอย่างในในคอมพิวเตอร์เล่นบน
อืม ครับ
Facebook ก็ได้สมาร์ททีวีก็มีให้เล่น
อืม อืม
ซึ่งผมว่าความความความเปลี่ยนแปลงมันคือเกม Angry Birds เข้าถึงทุกคนมากขึ้น ในขณะที่ตัวด่านต่างๆนะครับ แล้วก็ความยากของเกมก็มากขึ้น
อืม
คือคนที่เป็นแฟนเกมนี้จะรู้ดีว่ามันมันมีอะไรให้แบบเราต้องขบคิดแล้วก็เล่นให้มันมากขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม ครับสมัยก่อนเนี่ยอย่างผมเวลาเคยเล่นเกม Angry Birds นะเล่นได้ไม่กี่ด่านพอเล่นปุ๊บมันก็ต้องเอาไอ้นกพิโรธตัวนั้นยิงปั๊บไปที่หมูพอไอ้หมูปุ๊บมันไม่มันไม่ตายเหมือนที่เราต้องการแต่อย่างนี้เราก็เลยต้องใช้วิธีการโน้มถ่วงเอียงซ้ายเอียงขวาในการคำนวณรัศมีใช่ไหมฮะ
อ่า ครับ อ่านั่น ในนั่นใน Angry Birds Space นะครับ
อ๋อนั่นคือ Space เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่งานนี้ Angry Birds เขาบอกว่ามันจะมีตัวด่านออกมาใหม่ๆด้วยลองเล่นแล้วยังเป็นซีรีส์ไหน
ก็ถ้าเกิดล่าสุดณณวันเวลานี้นะครับก็คือมี
ครับ
Angry Birds Season ภาคล่าสุดที่เพิ่งออกมา
อืม
อ่ะฮะชื่อ Akabara ถ้าถ้าผมจะถ้าผมเรียกไม่ผิดนะเป็นภาคที่เหมือนมายากลนะครับคือเป็นกระจกสองด้าน
ครับ อ่าฮะ
วัตถุแบบผ่านกระจกแล้วออกไป
อื
ซึ่งอันนั้นเป็นซีซีซั่นล่าสุดที่เพิ่งออกอัปเดตไป แล้วก็อย่าง Angry Bird Friend ที่เป็นของ Facebook นะครับ ก็มาลงในสมาร์ทโฟนแล้ว เชื่อมกับ Facebook เล่นกับเพื่อนได้ แล้วหรืออย่าง Space เองก็มีด่านออกมาได้สักพักและเป็นตอนใหม่ของใน Space ในในตัวเกมอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าทางผู้ผลิตเองเขาก็มีการอัปเดตด่าน แล้วก็เห็นบอกว่าจะออกซีรีส์ใหม่ๆ มาให้เล่นเรื่อยๆนะครับ
อืม อย่างงี้มันทำให้เกม Angry Birds เนี่ยมาอยู่ในตัวเรามากขึ้น มันทำให้เราใช้ในการทำงาน การคิดคำนวณอย่างเงี้ย มันใช้ทำได้จริงไหม
คือ คือมันเป็นเกมที่สนุกมากครับในแง่ของคำว่าเออเรามันเหมือนกับมันเป็นเกมเหมือนเกม puzzle อะครับที่แบบ
อืม
เอ่อเราต้องคิดแล้วก็หาคำตอบวิธีในการจัดการมัน
อืม
เพราะว่าอย่างเช่นอย่างถ้ายิงเพื่อให้ชนหมูอย่างเดียวเนี่ยเล่นไม่จบแน่นอนมันต้องคิดถึงว่าเอ่อหมูหมูหมูล้มแล้วด่านต้องล้มอีกเท่าไหร่เพื่อเอาคะแนนอีก
โอ้โฮ นั่น อ๋อ
แต่ทุกด่านเนี่ยมันมีวิธีเล่นวิธีคิดที่ไม่เหมือนกันทุกด่าน
อืม
ซึ่งทำให้ผมว่ามันเป็นจุดที่ทำให้คนที่เล่น Angry Birds อะประมาณว่าแบบเหมือนมีมีภารกิจใหม่ๆให้ทำทุกวัน
ครับ
เพื่อจะเล่นไอ้เจ้าเนี้ยให้มันได้ครับ
อืม เอาละครับ วันนี้สุดท้ายขอขอบคุณมากแล้วกันครับคุณนรกุลนะครับหรือว่าคุณผู้ชมสามารถจะไปติดตามการวิพากษ์วิจารณ์
ครับผม ครับผม
หรือว่าการนำเสนอผลงานใหม่ๆได้นะครับ ของคุณนรกุล หรือว่าที่ Twitter Account ที่ชื่อว่า ไอ ซิป บอย นะครับ วันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ดิฉันยอมรับเลยนะคะว่าคุณจลกุลเนี่ยเป็นคนเก่งมากๆคนหนึ่งกับการที่ผ่านด่านแต่ละด่านแต่ละซีรีส์ของเจ้า
อืม
Angry Birds เพราะว่าเป็นคนที่เล่นเหมือนกันช่วงแรกๆที่เขาออกมาเนี่ยก็เห่อเล่นเหมือนกันเล่นได้ห้าด่านเท่านั้นแหละค่ะ
แล้วเป็นยังไงล่ะ
<chuckles> ด่านที่หกก็ไปไม่ผ่านแล้วยากมาก
สุดท้าย นี่แหละครับ กระแสที่ดูเหมือนว่าเบาบางลงไปสำหรับ
อาช่วงหลังๆนี้ค่อนข้างเบาบางมากอืม
Angry Birds ในประเทศไทย แต่ก่อนมาเนี่ยโอ้โหฮิตมาแบบแรงยอดดาวน์โหลดที่บอกไปว่าตั้ง
ใช่
พันเจ็ดร้อย ล้านเนี่ยตอนนี้ก็เลยทำให้ตอนนี้
ค่ะ
Angry Birds เขาต้องมาทำการตลาดร่วมกับ
อืม อืม
ห้างสรรพสินค้าย่านตะวันออกของกรุงเทพก็คือ
ค่ะ
เมกะบางนา
ใกล้ๆเรานี่เอง
ใช่แล้ว รู้ไหมเขามีอะไร
การตลาดของเขามีอะไรบ้างคะน่าสนใจเหรอ
เขาจับมือกับเมกะบางนาเพื่อที่จะทำเอาคูปอง
ค่ะ
เป็นเป็นเขามีคูปอง
อืม
คูปองส่วนลดมาซื้อสินค้าที่เมกะบางนา ห้าร้อยขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็สามารถจะแลกซื้อตุ๊กตุนตุ๊กตาที่เป็น Angry Birds ระดับใหญ่ๆที่เป็นยอดฮิตเลย
อืม
ถ้าคนคลั่งไคล้เนี่ยอาจจะชอบมากๆเลย
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือเขาฉายหนัง โฟร์ ดี
เกี่ยวกับ Angry Birds เนี่ยเหรอ
นี่ ถูกต้องเป็นหนัง
จริงเหรอ
เป็นหนัง โฟร์ ดี ด่านของ Angry Birds ที่ไม่เคยฉายที่ไหนมาก่อน แล้วครั้งแรกในประเทศไทยด้วย
โอ้โฮ
พี่เมีย ซึ่งมีเพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้น
ไม่ไม่
ถึงวันที่ เก้า
เก้ามิถุนายนวันนี้วันที่ห้านะคะเหลืออีกแค่สี่วันเท่านั้นแล้วก็ไม่ได้ไปดูกันได้ง่ายๆนะเขามีแค่ที่นี่นะที่เมกะบางนาก็หมายความว่าเวลาไปดูเนี่ยไม่ได้ว่าซื้อตั๋วเข้าไปดูได้เลยนะต้องมีการช็อปปิงก็คือเป็นการทำการตลาดนั่นแหละค่ะร่วมกับทางเมกะบางนาของเขาอืม
ใช่ อืม ช้อปปิ้งก่อน การตลาดของเขา ใช่แล้วส่วนหนึ่งเขาก็จะนำไปบริจาคให้กับทาง
อืม
อ่าพื้นที่คนที่อาจยากไร้อะไรพวกนี้ทางใต้ต่อไป
อา อากระแสของเขาช่วงนี้อาจเบาบางลงแต่ถ้าหากว่ามีการนำการตลาดมีโพรโมชันมีมีการทำอย่างเงี้ยเพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็น่าจะกระตุ้นขึ้นมาได้หน่อย
อืม ใช่ เพราะฉะนั้นใครอยู่
อืม
ใครอยู่ใกล้ๆก็สามารถที่เข้าไปชมได้นะครับ ที่เมกะบางนานี่นะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้